ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี เก็บ หรือซ่อมบำรุงตัวแม่แรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว2ตัน วิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ อันเนี้ย ผมว่า อันนี้นะ มันจะเป็นตัวขันที่เราตึงเวลาเรา ขึ้นแม่แรงเนี่ย อันเนี้ยผมทำแล้ว ผมลองทำดูแล้ว ก็เลยมันประกอบไปแล้วก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง ตัวนี้เป็นตัวขันตึง เวลาเราจะขึ้น ถ้าคลายออกเราก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกากลับก็คลาย แล้วก็ตัวนี้ คือ ตัว ระบายลม หรือว่าไล่ลม ส่วนตัวเติมเนี่ย เราต้องถอดตัวนี้ออกนะ มันจะเป็นสลักดึงขึ้นมา แล้วก็เปิดขึ้น ซึ่งมันจะมีจุกตัวนี้ครับ จุกตัวนี้นะ จะเป็นเราจะต้องดึงออกมา พอดึงออกมา เราก็ถ่ายใส่ถัง ถ่ายใส่ถัง เอาน้ำมันถ่ายให้หมดเลย อาการที่มันเป็นก็คือ ดันแม่แรงไม่ขึ้น ดันแม่แรงไม่ขึ้น มันวืด แต่เนี้ยผมได้ซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้ว ดันกลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาบอกวิธีกัน ดึงตัวนี้ออกเลย จุกตัวนี้ออกเลย แล้วก็คลายตัวนี้ออกนะครับ ในตัวนี้จะมีลูกปืนตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าคลายออกมา ถ้าสงสัยเวลาคลายออกมาแล้วมันกระเด้งออกมาคือ เป็นลูกปืนกลมๆเล็กๆเนี่ยครับ นิดเดียวอยู่ในนี้นะ แล้วตัวเนี้ย เป็นตัวไล่ลม เราแค่คลายมันออก แต่ว่าไม่ต้องถอดก็ได้ แต่ถ้าถอดมันจะมีสปริงข้างใน แต่เราแค่ คลายตัวนี้แล้วคว่ำแล้วก็โยกตัวนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันเติมเข้าไป อันนี้ผมใส่น้ำมันที่ใส่นะ จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะ หรือว่าน้ำมันเกียร์ ก็คือน้ำมันไฮดรอลิกของอะไรก็ได้ แต่ของผมใส่ของโตโยต้าไป ซึ่งอันเนี้ยก็โอเคละ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมละเนี่ย ขึ้นจนสุด แล้วก็ ปล่อยลมออก ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ มันจะก็คือแม่แรงล้าดึงไม่ขึ้นหรือแข็งก็คือเปลี่ยนน้ำมันออกใส่น้ำมันไฮดรอลิกแทน แต่จริงๆมันก็ใส่ไฮดรอลิกอยู่แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าบางทีน้ำมันมันเสื่อมหรือว่าน้ำมันมันพร่องไปแล้วเงี้ย ก็ปิดฝาก็ไม่มีอะไรครับ แค่นี้แหละครับ